สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง มาตราตัวสะกด มีใครลืมไปหรือยัง ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนว่า มาตราตัวสะกดคืออะไรนะคะ มาตราตัวสะกดหมายถึง พยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระ และมีเสียงประสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดมีอยู่ 8 แม่จำได้ไหมเอ่ย ได้แก่แม่กง แม่กล แม่กม แม่กก แม่กด แม่กบ แม่เกย และแม่เกิว ครั้งที่แล้วเราเรียนแม่กงไป ใช่ไหมคะ มาดูครั้งนี้เราจะเรียนมาตราตัวสะกดตัวไหน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนมาตราแม่กม มาตราแม่กมคือคำที่ประสมด้วยสระต่างๆและมีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ไอศกรีม ส้ม นม ล่ม เห็นไหมคะ มีมอม้าตัวที่คุณครูทึบสีแดงไว้ เปลี่ยนอักษรเป็นสีแดง เห็นไหมเอ่ย มีมอม้าเป็นตัวสะกดหมดเลย นอกจากสี่คำนี้มีอะไรอีก กระดุม มีอะไรอีกเอ่ย เรามาดูกันนะ สนาม ชมพู่ กลม พัดลม โคมไฟ ซ่อม ทับทิม นักเรียนลองสังเกตดูนะ เห็นไหมคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกดหมดเลยแบบนี้ เราเรียกว่ามาตราแม่กมนั่นเอง ทีนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ 1. ให้นักเรียนหาคำในมาตราแม่กมมา 15 คำ แล้วเขียนคัดลายมือลงในสมุดให้สวยงาม หาได้จากไหน หาได้จากหนังสือภาษาพาทีของเรานั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ให้นักเรียนเลือกคำในมาตราแม่กมมา 5 คำ แล้วนำมาแต่งประโยค 5 ประโยค เลือกจากไหนคะ เลือกจากที่นักเรียนหามานั่นแหละ นักเรียนหามา 15 คำใช่ไหม นักเรียนก็เลือกจาก 15 คำมา 5 คำที่นักเรียนชอบที่สุด แล้วนำมาแต่งประโยค 5 ประโยค ง่ายไหมคะ ง่ายๆนะ ทำแป๊บเดียวเนาะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเราในอัลบั้มของตัวเอง แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนน ตั้งใจเรียนกันนะคะ ไว้ครั้งหน้าเรามาทายกันว่าคุณครูจะให้นักเรียนเรียนมาตราตัวสะกดแม่ไหนกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ